สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับช่องสุขภาพดีกับพี่ผักบุ้งนะคะ วันนี้ค่ะพี่ผักบุ้งนะคะจะพาเพื่อนๆค่ะ มาชมนะคะก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะ ว่าหน้าตานะคะจะน่ารับประทานขนาดไหนนะคะ นี่สูตรเด็ดนะคะของครอบครัวพี่ผักบุ้งเลยนะคะ แล้วก็มารับชมกันอีกนะคะ ว่าคุณประโยชน์จะเป็นยังไงนะคะ ฟังกันเลยค่ะ โดยวัตถุดิบนะคะก็จะมีเส้นก๋วยเตี๋ยวผัดค่ะ และก็น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ หรือน้ำจิ้มกุ้ยช่ายค่ะ ผักชีค่ะ และก็กากหมูเจียวนะคะ ถั่วงอก และนี่เลยค่ะน้ำซุปหมูสามชั้นกับเต้าหู้อ่อนค่ะ แซ่บๆเลิศๆเลยนะคะ ว้าวว้าวน่าทานมากๆเลยค่ะ และคุณประโยชน์ของก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะ จะเป็นอาหารจานเดียวเหมาะสำหรับในช่วงเทศกาลเจสามารถทานได้ทุกคนในครอบครัวเลยนะคะ และยังมีคุณค่าทางโภชนาการสูงที่ได้จากเต้าหู้เพราะมีโปรตีนและแคลเซียมที่สูงด้วยค่ะ ส่วนโปรตีนที่ได้จากเห็ดนะคะ ร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ได้ง่ายเลยนะคะ ยังเป็นอาหารที่ไขมันต่ำนะคะ ไม่มีคอเลสเตอรอลอีกด้วยค่ะ และถั่วงอกนะคะ มีวิตามินซีสูงธาตุเหล็ก มีสารเซลิตินช่วยบำรุงนะคะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะเพื่อนๆ คุณประโยชน์ของก๋วยเตี๋ยวหลอดนี่มีมากมายเลยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมหันมาทำรับประทานกันนะคะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง สู้กับภาวะโควิดนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ไว้มาพบกับพี่ผักบุ้งได้ในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ผักบุ้งด้วยนะคะ